ขอคนละหนึ่งแชร์ครับทุกคน แล้วอาจารย์จะมาบอกว่าเลขไหนนะครับมีเปอร์เซ็นต์สูงในเรื่องของการมา ทุกคนครับขอคนละหนึ่งแชร์เท่านั้นครับ ขอคนละหนึ่งแชร์ครับทุกคนอาจารย์ขอ หกหนึ่ง หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด แล้วก็หกเก้าครับ ต่อไปเจ็ดครับ เจ็ดหนึ่งครับ เจ็ดสอง เจ็ดสี่ครับ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดแปด แล้วก็เจ็ดเก้าครับ มีทั้งหมดสิบสี่คู่ครับ มีทั้งหมดสิบสี่คู่ครับทุกคน คุณคิดดูแล้วกันนะครับถ้าผมแบบ ถ้าผมไม่เป็นห่วงคุณผมเป็นแอดมิดแล้วครับแล้วถ้าสมมติว่าไม่รู้ว่าหมอเขาจะให้นอนโรงพยาบาลแล้วผมผมไม่สามารถจะให้ห้อง วี ไอ พี แล้วคนเข้าห้อง วี ไอ พี แบบเร็วมากครับงวดนี้ ในสิบสี่หางนี้ครับทุกคนในสิบสี่หางนี้ครับ มีอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนครับผมบอกแค่นี้แหละ ในสิบสี่หางนี้มีอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนครับทุกคน capture ครับ ในสิบสี่หางนี้มีอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ตัวแน่นอนครับเอาเจ็ดเก้านะครับเขียนเป็นหนึ่งเก้า นะครับ มีอย่างน้อยหนึ่งตัวแน่นอนครับทุกคน capture ครับ ใครที่ใครที่นะครับ ใครที่จะโอนเงินมาให้ผมนะครับนนไปทำบุญให้ผมนนบอกอุทิศส่วนกุศลให้อาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้ นะครับ นั่นผมก็ได้บุญแล้วจริงๆสิ่งหนึ่งที่ผมอยากได้ก็คือแบบ อยากได้ตรงนี้แหละ นะครับ อาจารย์เขียนเป็นหนึ่งเก้าหรือมันจะออกหนึ่งเก้าวะ เนาะ ถ้าหนึ่งทุกคนถ้าหนึ่งมานะครับ ถ้าหนึ่งมาอ่ะขอแถมอีกหนึ่งตัว ถ้าหนึ่งมานะครับ อาจารย์ถ้าหนึ่งมา อาจารย์ว่ามาเนี่ยอ่ะหกหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง แปดหนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่ อันนี้ในกรณีที่หนึ่งมา ในกรณีที่หนึ่งมาครับหนึ่งจะมาได้แค่สี่ตัวนี้เท่านั้นหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งแปด หนึ่งเก้าเอ้ยไม่ใช่ครับหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งสี่ หนึ่งจะมาได้แค่สี่หางนี้เท่านั้นครับ คนดูอาจารย์เยอะอุ้ยไม่เยอะหรอก พันคนเดียว แต่ก่อนเนี่ยคนดูเป็นหมื่นนะครับไม่ช่วยไม่ค่อยช่วยอาจารย์กดไลค์กดแชร์ก็งี้แหละคนก็ลดลงไปเรื่อยๆ หนึ่งจะมาได้แค่นี้ครับ ถ้าหนึ่งจะมานะครับ นะ ถ้าอาจารย์ชอบ เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ อืม คุณติดตามผมไปเรื่อยๆดีกว่า แต่เปอร์เซ็นต์ที่จะมาเนี่ย ผมชอบนะครับ ใน หก เจ็ด แล้วก็หนึ่งเนี่ย ผมชอบมากที่สุดเลยนะ ก็คือหก นะครับ หลักหก นะครับ นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะมาวิเคราะห์ให้บ่อยๆ คุณก็ต้องไปติดตามในเพจนะครับ แล้วคุณจะมีโชคกับผมอย่างแน่นอนนะครับ คุณไปติดตามเพจนะครับ เดี๋ยวประมาณวันที่ยี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมก็ไม่ใช่สิ ประมาณวันที่ที่หกที่เจ็ดเดี๋ยวผมก็ไลฟ์อีกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบงให้นะครับนะ ก็ไปติดตามนะครับ เพจอาจารย์วชิรศักดิ์เลขปลดหนี้นะครับ นะ นะครับ ทุกคน capture แต่อาจารย์คิดว่านะครับ อืม ถ้าตัดออกอ่ะ หกหนึ่งนะครับ ทุกคนไม่น่าจะมาหรอก จริงๆ หกหนึ่งอ่ะนะครับ อันนี้เป็นแนวทางนะครับ ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ถ้าคุณจะซื้อแล้วรัฐบาลคุณก็ติดของไอ้พวกนี้ไว้ครับ คุณมีโชคอย่างแน่นอน เนาะ คุณมีโชคอย่างแน่นอนนะครับ อ่ะ ทุกคน ต่อไปครับ ทุกคน อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์ขอตั้งไว้ตรงนี้ดีกว่า เวลาให้หวยเสร็จไปเลยนะพวกเราอะไม่ได้เลยนะครับ ไม่ได้เลยนะครับ นะ ให้หวยเสร็จปุ๊บออกกันปั๊บนะจ๊ะ อาจารย์ชอบหกห้ากับหนึ่งเจ็ดค่ะ อืม นะครับ ชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นนะครับ อ่ะ ต่อไป ยี่สิบ คนครับ คุณเกรดหนึ่งครับ คุณเปิ้ลสอง คุณ